ในคืนหนึ่งของฤดูฝน เสียงน้ำฝนที่ตกกระทบหลังคาบ้าน สร้างบรรยากาศเงียบสงัด รู้สึกได้ถึงความเย็นชาที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน ท่ามกลางความเงียบมีเสียงกระซิบของการตั้งใจฟังลมพัด พีทนั่งอยู่คนเดียวในห้องนอนของเขา ข้างๆมีกลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งอบอวลทำให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาด กลิ่นนั่นไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ที่เขาคุ้นเคย เขาไม่เคยเห็นช่อดอกไม้ในห้องนี้ แต่พอมันลอยเข้ามาในจมูก เขาก็ทำให้ใจเต้นแรง อาจเป็นเพราะฝนตกหนักหรือเปล่า เขาพยายามจะลุกขึ้นไปดูนอกหน้าต่าง แต่ในขณะที่เขากำลังจะขยับตัว เสียงเล็กๆก็เริ่มดังขึ้น เสียงนั้นเหมือนเสียงเด็กหญิงร้องเรียก เขาเงี่ยหูฟังและพยายามเข้าใจ ว่าเด็กหญิงนั้นเรียกว่าอะไร แต่เสียงก็เบาลงจนไม่สามารถได้ยินอีกต่อไป แต่กลิ่นดอกไม้กลับทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนตลบอบอวลไปทั่วห้อง ใครอยู่ที่นี่ พีทถามเสียงดังแต่ไม่มีใครตอบ และทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆ ที่แฝงไปด้วยความเศร้าก็ดังขึ้นมาใกล้ๆ เขาขนของพีทลุกชัน ทุกสิ่งในห้องเริ่มรู้สึกหนาวเหน็บ เขาหันไปมองกระจกที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง และเขาก็เห็นเงาที่ไม่ชัดเจนของเด็กหญิงคนหนึ่งยื่นอยู่ข้างหลังเขา ดวงตาของเด็กหญิงนั้นดูเศร้าและแทงใจเขา มาหาเขาเธอแล้ว คำพูดของเด็กหญิงแผ่วเบาแต่ชัดเจน พีทกระโจนไปข้างหน้า หัวใจเต้นรัว เขาไม่รู้ว่ารับมือกับความจริงนี้อย่างไร และริบบิ้นสีขาวที่อยู่ไม่ไกลก็ปลิวไปกับลม ลอยตามกลิ่นดอกไม้ที่หอมกรุ่น ในคืนนั้น พีทเรียนรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องมาจากที่ไหน แค่กลิ่นและเสียง เสียงที่บอกเล่าเรื่องราวของคนที่ไม่มีวันกลับมาอีกครั้ง